สวัสดีค่ะ แพทริเซีย กู๊ดค่ะ ปีนี้เป็นปีที่มีเรื่องราวดีๆเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ ก็มีละครเกมรักทรยศที่แบบว่าโห feedback ดีเกินคาดมากๆค่ะ แล้วก็มีลูกค่ะ ลูกคนแรกคลอดลูกกลางปี เป็นอะไรที่แบบเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างของชีวิตละกันค่ะ โหชีวิตตอนนี้ถ้าเปรียบเป็นเพลงหนึ่งเพลงเหรอ อาจจะเป็นเพลง Never Knew a Love Like This Before ค่ะ Stephanie Mills รู้สึกว่าตั้งแต่มีลูกมันเป็นความรักอีกรูปแบบที่แบบไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสในวัยนี้ เป็นความรักที่ บอกไม่ถูกจริงๆค่ะทุกคนต้องลองมีลูก เราว่าด้วยตัวเราเองเป็นคนที่สบายๆอยู่แล้วค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบเครียด ชอบมีความสุข ชอบยิ้ม ชอบทำอะไรอยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุข ชอบทำกิจกรรมที่ทำให้เรา happy ให้จิตใจเรา มันสบายค่ะ รู้สึกว่าความเครียดปล่อยไว้ให้มันเป็นเรื่องของแบบถ้ามันจำเป็นจริงๆ ถ้างานเราต้องเครียดหรือถ้ามันมีเรื่องอะไรเรื่องเงินหรือเรื่องซื้ออะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นอีกเรื่องนึงเรารู้สึกว่าทุกๆอย่างมันมีปัญหาไว้ให้เราแก้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดกับชีวิตให้มาก <laughs> พยายามมีความสุขเข้าไว้ แต่ตั้งแต่มีลูกก็พยายามยึดเหมือนความคิดเหมือนเดิมนะคะมันแค่นึกถึงมนุษย์ตัวน้อยๆคนนี้เป็นหลักซะมากกว่า แทนที่เราจะนึกว่าฉันต้องเอาเงินฉันไปซื้อนู่นซื้อนี่บริหารยังไง แต่มันเป็นฟีลว่าฉันต้องเก็บเงินส่วนนี้ไว้ให้ลูกในอนาคตมากกว่าค่ะ ใช่ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า มีความสุขที่ได้ดูแลเขาค่ะ ใช่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ นอกจาก การนอนน้อย แล้วก็ ให้นมลูก มันแค่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมในแต่ละวันที่มันเปลี่ยนค่ะ แค่นั้น เป็นคนสอนให้ห้ามเลทค่ะ ต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลา แล้วก็จำถึงทุกวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคือต้องเป็นคน punctual ค่ะ เป็นคำสอนที่แพทว่าดีมาก ไม่ว่าจะเรื่องไหนในชีวิตค่ะ มันทำให้เราเป็นคนที่ organize ด้วย ถ้าเราตรงต่อเวลามันเหมือน เรามันโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเรามีความรับผิดชอบ มันจะทำให้คนอื่นแบบ respect เราด้วย เพราะว่าเราก็เหมือนเคารพในเวลาของคนอื่น โอ้
คือตอนนั้นทุกคนรู้ว่าดูเปลี่ยนไปเยอะเลยอะไรเงี้ยใน
หรอคือเรารู้สึกว่าความสุขมันก็เกิดจากมนุษย์ตัวเล็กๆคนนี้เลยค่ะเพราะว่า มันเหมือนเราเห็นเขาเหมือนเราอะหน้าอาจจะไม่ได้เหมือนมากก็ได้หน้าตาอาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแต่หมายถึงมันเหมือนเราได้เห็นเวอร์ชันเราในเวอร์ชันน้อยๆแล้วเราได้เห็นพัฒนาการของเขาในทุกๆวันเห็นว่าแบบตอนนี้เริ่มแบบคอแข็งแล้วนะเริ่มจับขวดนมเองคือมันเป็นอะไรที่แบบ basic มากๆแต่เรามีความสุขที่เราได้เห็นเขาเติบโตแล้วก็ รู้ว่าแบบฉันต้องรับผิดชอบคนนี้แล้วนะ <laughs> มันไม่ใช่แบบดูแลตัวเองแล้วนะมันมีอีกคนหนึ่งที่แบบเราต้องดูแลเขาไปตลอดชีวิตมันเป็นความสุขอย่างนี้ที่ พอฟังดูแล้วมันฟังดูไม่ค่อยสนุกนะ <laughs> แต่เรามีความสุขจริงๆค่ะแล้วเราก็เชื่อว่าพ่อแม่ทุกๆคนก็รู้สึกอย่างนี้จริงๆทำให้เรารู้สึกว่า เคารพคนที่เลี้ยงเด็กเคารพคนที่เป็นพ่อเป็นแม่มากๆ เขาเป็นคนที่ energy เยอะค่ะ ไม่อยู่ที่ว่าเขาอยู่กับใครคือเราจะเป็นคนที่สนิทมากๆเราก็จะเป็น extrovert เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาแต่ถ้าเราอยู่กับคนที่ไม่รู้จักเราก็จะเป็น introvert มันเหมือนบางคนทำให้เรามี energy แต่เวลาเราไปอยู่กับ คนบางกลุ่มเราดันแบบ อยากกลับบ้านเป็น feel นั้นแล้วเรารู้สึกว่าลูกก็เป็นเหมือนกันนะคะเวลาเขาเจอคนที่เขาแบบสบายใจหรือคุ้นชินเขาจะร่าเริง happy สุดๆแต่ว่า เวลาเจอคนแปลกใหม่ ก็จะแบบทำตัวไม่ถูกนิดนึง
ระวังตัว
ใช่จะระวังตัวแต่อันนี้ก็เป็นปกติของเด็กแหละเพราะเขายังแบบ <laughs> ไม่เคยเจอคนเยอะๆแต่เราก็จะเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันนะคะจะเป็นเหมือน introverted extrovert มั้งเขาใช้คำอย่างนี้ เรา บอกตลอดว่าเราจะเป็นคุณแม่ที่ชิลเราอยากเป็นคุณแม่ที่ลูกสามารถบอกแล้วก็เล่าแล้วก็ปรึกษากับเราได้ทุกเรื่องเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่าเพราะเวลาเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขามีชีวิตของตัวเองเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าคุยกับเรามากแค่ไหนแต่ก็อยากจะเป็นอย่างนั้นค่ะอยากจะให้เขากล้าคุยกล้าเล่าอยากให้แบบรู้สึกสนิทมากๆเพราะแพทรู้สึกว่า สังเกตมาหลายๆครอบครัวจะเป็น feel แบบ ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรักเพราะมันอาจจะเป็น culture ไทยด้วยมั้งคะที่จะไม่ค่อยหอมไม่ค่อยจูบไม่ค่อยกอดไม่ค่อยแสดงความรักแบบ ด้วยการกระทำเท่าไหร่ ไม่ใช่การกระทำสิการกระทำแบบ อาจจะซื้อของให้เลี้ยงดูอันนี้ก็เป็นการแสดงความรักเนาะแต่แพทรู้สึกว่า อยากได้ affection แล้วก็อยากจะให้ ลูกกับเรากับคุณสามีค่ะเป็นครอบครัวที่แบบ affectionate อะเรารู้สึกว่าการที่ หรือว่ามันอาจจะแค่เป็น love language ของแพทส่วนตัวก็ได้มันเป็น love language เราอย่างหนึ่งแล้วเราก็เลยอยากให้relationship ของเรากับลูกอะมีความ affectionate จนกว่าเขาโตอะเราอยากให้แบบเป็น feel แบบเจอกันทุกครั้งต้องหอมแก้มกันต้องกอดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแสดงออก
ใช่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันสำคัญนะสัมผัสนี้อะมันสำคัญ ก็เห่อค่ะเห่อทั้งคู่ก็ สำหรับคุณแม่แพทนะคะก็เป็นคุณยายครั้งแรก เห่อสุดๆเหมือนคงดีใจแหละค่ะโอ้โหมาประจำมาประจำแล้วมาทุกครั้งก็คือถ่ายคลิปถ่ายรูปเต็มมือถือมากๆกลายเป็นรูปเยอะกว่าลูกตัวเองแล้วค่ะเป็นลูกหลานรูปของหลานส่วนคุณย่าก็นี่น่าจะหลานคนที่
มีแย่งกันไหมครับ
11แล้วใช่ก็เห่อเหมือนเดิมค่ะ ดีใจดีใจที่ได้เห็นทั้งคุณย่าคุณยายแบบมีความสุข ว้าว congratulations เลยค่ะ 14 ปีของ AROUND Magazine แล้วนะคะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้กลับมาทำงานกับ Around อีกครั้ง รู้สึกว่าเป็นนิตยสารที่อยู่คู่คนไทยมานานนะ แล้วก็อยากจะอวยพรให้อยู่คู่คนไทยไปนานๆ ขอให้มีแฟนๆ เยอะๆ คอยสนับสนุนลูกค้าเยอะๆ ตลอดไปเลยค่ะ แพทขอฝากนิตยสาร Around ด้วยนะคะ ฉบับเดือนมกราคมกุมภานะคะ 2567 ค่ะ เป็นปกแพทเองค่ะ